วัสดีครับ มาปะกันอีกแล้วครับกับครัว N&T ครับวันนี้ พาลุย พามาหาวัตถุดิบครับ เขียดเขียวหรือเขียดจิกนั่นเองครับ ไปทำเมนูอาหาร นะครับรอชมได้เลยครับ พาไปรับชมได้เลยครับ
นี่นะครับ ลักษณะเขียดจิกนะครับ หรือเขียดเขียวนะครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ลักษณะก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับ นี่ ตัวใหญ่ครับ ตัวหมอเท่ากบครับ นี่ครับ ทำใหญ่เลยครับ เขียดจิก นะครับ ทำเมนูอาหารนี่อย่างสุดยอดเลยนะครับเนื้อขาวจั๊วะนะครับ นี่นะครับที่ได้มาครับ ถุงขาดครับหลุดไปเยอะครับ <laughs> เช้ามาเหลือแค่นี้นะครับ นี่นะครับ ใส เงาเลยครับนะครับ เขียดจิกนะครับ ท่านไหนเคยลองทานลองกินแล้วจะติดใจนะครับเซาะเปล่านะครับ กระดูก ตั้งกระทะครับข้างน้ำมันนะครับให้ร้อนเลยนะครับ ก็ไอ้เขียดเราก็มักด้วย ผงชูรสรสดีนะครับ ใส่แป้งไปหน่อยนึงครับแป้งทอดกรอบนะครับ จะได้ไม่ติดกระทะนะครับ นี่น้ำมันเดือดดีแล้วก็ลงไปเลยนะครับผาจีเจแดงผาจีเจแดงครับเจแดงเจแดง นะครับ อร่อยมากครับเขียดจิก ตัวก็ใหญ่ด้วยนะครับ ไม่ต้องไปจับเขียดขลายนะครับเขียดขลายหน่อยครับ เขียดขลายเอามาอ่อมอ่อมอร่อยครับ หอมขมๆแหลมๆหน่อยนึงครับ แหลมแหลมขมแหลมลิ้นหน่อยนึงครับ อย่างนี้ดีกว่าเขียดจิกนี่ตัวใสเงานี่ อร่อยนะครับ เขียดจิกทอดกระเทียมครับวันนี้เมนู นะครับ นี่นะครับง่ายๆครับ ไม่ต้องยากนะครับดูครับ กระดูกนี่ซอเปล่าเลยนะครับ แล้ววันหลังนี่ ทำเมนูขัวให้กินครับเขียดจิกนะครับ เดี๋ยวทำเมนูขัวมา ให้ชมนะครับ เดี๋ยววันนี้เอาเมนูทอดไปก่อนนะครับ หาแบบ ง่ายๆครับ ฝนดินก็หาได้แหละครับเขียดจิกนี่ ออกฝนดินนี่ออก ก็นี่เป็นกระเทียมนะครับ กระเทียมที่เราตำไว้ก็ใส่กระเทียมพริกไทยนะครับ อยากให้มีรสก็กระเทียมก็ใส่รสดีไปหน่อยนึงนะครับ มันจะมีรสชาติกับกระเทียมนะครับ กระเทียมนี่มันกรอบๆนะครับ เค็มๆนะครับกรอบๆโอ้อร่อยครับ เมนูนี้ โอ้จานนี้ถ้าว่าอยู่ใน ร้านอาหารนี่คงจะแพงนะครับเพราะเขาไม่ค่อยหามาทำนะครับ <laughs> บางคนก็อาจไม่รู้ว่ากินไม่ได้นะครับ เมนูนี้ นะครับเขียดจิกนะครับบ้านผมเรียกเขียดจิก ดีกว่าเขียดขาลายครับ เพราะว่าตัวใหญ่กว่า แต่ว่าเวลาจับก็ใส่ถุงมือครับ จะเหม็นขิวนะครับ ติดมือนะครับ เหม็นขิวติดมือหน่อยนึงครับ เขียดจิกครับ พอลอกหนังออกแล้วขาวจั๊วะครับ น่ากินกินแกเอ้ย น่ากินแท้ๆ นี่ได้ นี่ครับ ทอดมาสักพักก็หม้อได้ที่แล้วครับ นี่ครับ ประมาณคนนะครับ แล้วกระเทียมจะไหม้ก่อนนะครับ ก็ได้ที่แล้วครับ นี่ ประมาณนี้ก็หม้อได้แล้วเนาะ นี่ครับ หน้าตาออกมาแล้วก็ประมาณนี้นะครับ เขียดจิกทอดกระเทียมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับที่รับชม สวัสดีครับ